คลิปนี้ จะเป็นให้อาหารเสริมนะคะสำหรับ หมูนะคะ จะเป็น ต้นหวานอิสราเอลนะคะ ตรงนี้จะเอาให้หมูกินแล้วหมูจะอ้วน บำรุงหมูนะคะ หลังจากกินหัวอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้ประเภทผัก เสริมให้หมูกินนะคะ หมูหลุมก็จะเลอะหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นดินดินแล้วก็แกลบนะคะ จะเป็นต้นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะสำหรับหมูนะคะ จะตัวใหญ่มากค่ะ กินแล้วบำรุงไขมัน บำรุงความอ้วนบำรุงสุขภาพนะคะ ประเภทหญ้าหรือผักนะคะ หมูหลุมตอนนี้ของเราอายุได้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ จะเข้าสู่ 4 เดือนแล้วค่ะ ย่างเข้าสู่ 4 เดือน ตัวก็จะประมาณนี้นะคะ น่าจะประมาณ 70 กิโลกรัมนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ แต่หลักๆของเราจะให้เป็นหัวอาหารนะคะ ที่เราให้ ส่วนหญ้าหรือผักก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะ จบคลิปนี้แล้วนะคะสำหรับ อาหารเสริมนะคะ เป็นหญ้าหรือผักหวานอิสราเอลนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ